Easy music.
สวัสดีทุกคนด้วยเลยกันนะฮะ วันนี้อยู่ผม XZEEN TV นะครับ อ่าสำหรับสาวก FREE FIRE X แปดหก นะฮะ มาฟังทางนี้นะครับผม ตอนนี้ FREE FIRE X แปดหก มีอัปเดตมาใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผม ใครที่อยากโหลดไปเล่นก็มาจัดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลยนะครับผมว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะ ผมก็โหลดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม อ่ะ โอ้ลื่นๆไปทุกคน ลื่นๆไป โอเค สำหรับใครที่ได้ดูช่องผมไปแล้วก็จะรู้ว่าผมเล่น เอส แปดหก อยู่นะฮะ ใครที่ยังไม่รู้จัก เอส แปดหก ก็มาดูคลิปผมแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวก็จะรู้จักนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรู้เลยนะครับผมว่ามันลื่นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อัปเดตมาแล้วฮะ ที่ที่เราใช้กันก่อนนะเนี่ยที่ผมลงไฟล์ไปอ่ะ เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหกหก นะครับ เป็น เอ พี เค เวอร์ชันหนึ่งจุดหกหก นะฮะ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหกเจ็ด นั่นเองนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแก้อะไรไปบ้างเนาะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ลื่นขึ้นนะฮะผม หรือผมคิดไปเองไม่รู้ แต่ผมว่ามันก็ดีอ่ะ เขาอัปเดตมามันก็น่าจะมีอะไรดีนะผมก็เอาไปลองกันได้นะผม ส่วนตัวผมก็น่าจะเล่นเอ่ออันใหม่นี้แหละครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะ ภาพก็ smooth เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรติดขัด ยิงหัวก็ปกตินะครับผม อยู่ที่ฝีมือกันแล้วนะฮะ โอเค ลื่นเปิดไปทุกคน ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม โอเค ก็ใครที่ยังไม่รู้จัก FREE FIRE X แปดหก ก็ไปย้อนดูคลิปผมนะฮะ ว่ามันคืออะไรนะครับผม ใครที่มาดูคลิปนี้ครั้งแรกก็จะไม่รู้นะว่าที่ผมเล่นอยู่มันก็แค่ Free Fire ธรรมดาอะไรแบบนี้ฮะ อ่ะ FREE FIRE X แปดหก ก็คือ เอ พี เค ครับผม ผมอธิบายให้นิดนึงเนาะ คือไฟล์ เอ พี เค นะฮะ เป็นเวอร์ชันที่เล่นในคอมนะครับผม รันด้วย เอ็กซ์ แปดหก นั่นเองครับผม โอเค แค่นี้ก็พอแล้วฮะผม ลื่นปื๊ดนะฮะ โอเค สำหรับใครที่เล่น FREE FIRE X แปดหก อยู่แล้วก็มาอัปเดตกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์โหลดไว้ข้างล่างนะครับผม ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับผม ผมก็เอาไฟล์มาเรียบร้อยนะครับผม ผมจะให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับผม ที่เพื่อนๆโหลดไปตอนแรกจะเป็นตัวตัวนี้นะฮะ อ่า อันนี้คือ หนึ่งจุดหกหก นะฮะ ตัวนี้ ก็ไฟล์อยู่ที่เอ่อ แปดสองเก้าเก้าสามเจ็ด เค บี นะฮะผม แต่ว่าตัวใหม่นี้จะอยู่ที่ แปดสี่ห้า แปดสองสาม เลยนะครับผม น่าจะมากกว่าประมาณหมื่นนะ โอเค ก็ผมจะตั้งชื่อไว้ว่า FREE FIRE X แปดหก วี สอง อ่า แล้วก็ตามชื่อชื่อช่องผมแล้วกันนะครับผม ตามนี้แล้วกันนะผม ไฟล์จะชื่อนี้เนาะ เพื่อนๆก็เข้าไปในลิงก์นะครับผม แล้วกดดาวน์โหลดมานะฮะ พอกดดาวน์โหลดมาแล้ว มันจะได้อันนี้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะออกอันนี้ก่อนนะฮะ เพื่อนๆก็ลบ FreeFire X แปดหก หรือว่า FreeFire จาก Play Store ก็แล้วแต่นะครับผม ลบไป แล้วก็ ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นสีเขียวๆตรงเนี้ย เพื่อนๆคลิก double click ไปสองครั้งได้เลยครับ อัพไปเลย ลงเหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ แล้วก็ส่วนใครที่เป็นไฟล์กระดาษขาวให้มาตรงนี้ฮะ ถ้าเห็นคำว่า เอ พี เอ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็เก็บไว้ตรงไหน แล้วก็เอามาใส่แล้วกด Open ฮะ มันก็จะขึ้นมานะครับผม แค่นี้เองครับ ก็สำหรับใครที่เล่น เอ็กซ์ แปดหก อยู่แล้ว ผมก็แนะนำให้อัพนะ เพราะตัวนี้มันน่าจะมีอะไรใหม่ๆมาเนาะ ผมก็ไปดูทางบราซิลมานะ เขาก็เพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลยครับผม ผมก็รีบมาบอกทุกคนเลยนะครับผม มีอะไรใหม่ผมรีบมาอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ XZEEN TV ก็ นี่ครับ พอโหลด พอโหลดไปแล้วก็เข้าไปเล่นอะไรได้ปกตินะฮะ เหมือน FREEFIRE X แปดหก ธรรมดาเลยครับ แต่ผมว่าเวอร์ชันนี้น่าจะมีอะไรเด็ดๆนะครับผม ก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะฮะสำหรับใครที่เล่น FREEFIRE X แปดหก อยู่แล้ว แล้วรู้มันลื่นยังไงครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย
Easy music.